เคลียร์ครบจบแพง รู้แล้วใช่ไหมฮะ ตกลงแล้วเนี่ยซ่อมรถ อี วี ค่าซ่อมเนี่ยสูงถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับซ่อมรถน้ำมัน และเคลมต่อครั้งในการซ่อม อี วี เฉลี่ยต่อครั้งเนี่ย สองหมื่น ขึ้น แพงกว่าเคลมต่อครั้งซ่อมน้ำมันถึง สอง เท่า และเจอค่าอะไหล่นะฮะ รถ อี วี เจอค่าอะไหล่แพงกว่าค่าแรงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับหลายคนที่เคยตั้งคำถามว่าใช้รถ อี วี ดีหรือไม่ดี ใช้รถน้ำมันต่อไปดีไหม หรือจะรออะไรรถรถพลังงานไฮโดรเจนดีหรือเปล่านะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับคือพัฒนาการวิวัฒนาการของเทคโนโลยีในวงการอุตสาหกรรมรถยนต์ทั้งนั้นนะครับ ซึ่งเราก็เกิดมาในยุคที่บอกว่ามีทั้งเปลี่ยนแปลงแบบค่อยๆเปลี่ยนในช่วง สี่ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา แล้วก็เปลี่ยนกันแบบปัจจุบันทันด่วนฉับพลันอย่างมากๆในช่วงประมาณ ห้า ปีให้หลัง เสร็จแล้วก็จะไปต่อในข้างหน้าผลปรากฏว่าคำถามหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ซื้อรถยนต์หรือว่ารถ อี วี มักจะตั้งคำถามขึ้นมากับหนึ่งเรื่องของหนึ่งราคา สอง หนึ่งคือราคารถ สองคือราคาน้ำมัน สามคือราคาดูแลซ่อมบริการ สี่ ประกันรับไม่รับถูกไหมฮะและห้าสารพัดสารเพที่ท่านผู้ชมจะเคาะกันเอาเช่นประหยัดต่อกิโลเมตรและเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าวันนี้ถ้าเราให้น้ำหนักแค่เฉพาะ ค่าซ่อม ค่าอะไหล่ ค่าแรงนะฮะ ออกมาแล้วตัวเลขนี้และรายงานนี้ออกมาในวันนี้ครับ คุณอรัญศรีว่องไทยนะฮะที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหารของสมาคมประกันวินาศภัยไทยนะครับเปิดเผยถึงข้อมูลของบริษัทไทยรับประกันภัยต่อจำกัดมหาชนที่เราเรียกกันว่าไทยรีนะฮะ คือบริษัทเนี่ยไทยรับประกันภัยต่อเนี่ยนะครับเขาไปเก็บข้อมูลสถิติเกี่ยวกับเรื่องของรถ อี วี และรถน้ำมันถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะฮะท่านผู้ชมมีเงินหนึ่งล้านบาทขึ้นไปเนี่ยให้เลือกสามอย่างเลือกเพียงแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ ถ้ามีเงินหนึ่งล้านบาทจะซื้อรถอะไร ระหว่างรถ อี วี รถน้ำมันหรือรถไฮบริดนะครับข้อมูลตรงนี้ออกมาบอกชัดเจนเลยครับว่าการซ่อมรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือว่ารถ อี วี หมายถึงค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายในการซ่อมรถ อี วี เนี่ยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับซ่อมรถเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยนะฮะ หรือว่าเอาเข้ามาเข้าศูนย์บริการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับปรากฏว่าค่าซ่อมรถ อี วี เนี่ยนะที่มีความเสียหายเนี่ยสูงถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรถใช้น้ำมันนี่คือข้อแรกที่ได้มานะครับข้อที่สองคืออะไรรู้ไหมฮะในกรณีที่เอารถเนี่ยไม่ว่าจะเอา อี วี หรือรถน้ำมันเนี่ยไปเข้าศูนย์ทั่วไปซึ่งก็เป็นหมายถึงอู่ในเครือของบริษัทประกันภัยจากบริษัทอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับปรากฏว่าอะไรทราบไหมฮะค่าใช้จ่ายในการซ่อมรถ อี วี เนี่ยเมื่อเทียบกับรถน้ำมันเนี่ยซ่อมรถ อี วี สูงพูดง่ายภาษาชาวบ้านแพงกว่าถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับการเอารถ E เอารถน้ำมันเนี่ยไปซ่อมในอู่นะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับเวลาเกิดการชน ไม่ว่าจะมีคู่กรณีหรือไม่มีคู่กรณีเฉลี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะปรากฏว่าค่าซ่อมเฉลี่ยต่อการเคลมประกันในหนึ่งครั้งของรถ อี วี เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณเฉลี่ยนะ สองหมื่นสี่พัน แต่ในขณะที่ค่าซ่อมเฉลี่ยต่อการเคลมประกันหนึ่งครั้งของรถน้ำมันหรือเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยจะอยู่แค่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท เพราะฉะนั้นแสดงว่า ถ้าตามข้อมูลนี้นะฮะ การเคลมประกัน ต่อครั้งของรถน้ำมันมีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่า หนึ่งเท่ากว่าถึงสองเท่าเมื่อเทียบกันนะครับทีนี้ต่อไปก็มาดูอะไรฮะค่าอะไหล่กับค่าแรงนี่โอ้เขาคิดให้หมดเรียบร้อยเลยนะฮะข้อมูลตรงค่าใช้จ่ายอะไหล่กับค่าแรงของรถ อี วี เนี่ยครับปรากฏว่าค่าอะไหล่ของรถ อี วี เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนค่าแรงรถ อี วี เนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้พอไปเทียบกับรถน้ำมันระหว่างค่าอะไหล่กับค่าแรง คนละครึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเลยครับคือ ห้าสิบ ห้าสิบ ค่าอะไหล่ก็ห้าสิบค่าแรงก็ห้าสิบนี่เป็นรถน้ำมันแต่ถ้าเป็นรถ อี วี เนี่ยค่าอะไหล่ขึ้นไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะขึ้นไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อค่าแรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้พอจะเห็นชัดแล้วนะครับว่าค่าใช้จ่ายซ่อมรถ อี วี โดยเฉลี่ยนะโดยเฉลี่ยนะฮะจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพันห้าร้อย ส่วนรถน้ำมันจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น รายงานหรือข้อมูลจากบริษัทไทยรับประกันภัยต่อจำกัดมหาชนก็คงจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยพอเห็นแล้วนะครับว่าต้นทุนค่าใช้จ่าย อันนี้ผมไม่นับค่าเสียเวลานะครับเพราะว่าถ้าถ้าถ้านับค่าเสียเวลาเนี่ยมันคงต้องมีข้อมูลไปดูว่ารถ อี วี หรือว่ารถน้ำมันเข้าไปซ่อมแล้วเนี่ยใช้เวลาซ่อมนานแค่ไหนรอนานแค่ไหนไม่นับรถมีบริการมาใช้ช่วงซ่อมนะฮะเสียดายนิดเดียวว่าข้อมูลชุดเนี่ยไม่ได้เก็บค่าเสียโอกาสค่าเสียเวลาของการเอารถ อี วี หรือรถรถน้ำมันไปเข้าอู่ซ่อมแล้วรถประเภทไหน กินเวลาหรือกินค่าเสียโอกาสของเราเนี่ยมากไปกว่ากันอันนี้อาจจะฝากไปเลยนะครับว่าถ้ามีข้อมูลชุดนี้มาเสริมมันก็จะโอ้โหครบหมดเรียบร้อยเรียกว่าเคลียร์ครบจบแพงหรือเคลียร์ครบจบถูกก็ว่ากันไปนะครับ ถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่ก็อย่าลืมนะครับว่าถ้ามีเงินหนึ่งล้านบาทขึ้นไปเนี่ย ให้เลือกเลยจะซื้อรถยนต์อันไหนมากกว่ากันประเภท อี วี น้ำมันหรือไฮบริดนะครับนั้นจากข้อมูลตรงนี้ก็พอที่จะสรุปได้อย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าต้นทุนและค่าใช้จ่ายในการที่ใช้รถ อี วี เมื่อเกิดเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมแซมบำรุงดูแลรักษารวมถึงค่าใช้จ่ายในการเคลมประกันนั้นรถ อี วี ดูจะสูงไปแทบทุกกฎเกณฑ์เลยนะครับนอกจากนี้นี่นะฮะทางด้านของคุณอรัญศรีว่องไทยซึ่งเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหารของสมาคมประกันวินาศภัยไทยเนี่ยนะครับแกยังบอกเลยนะว่า ถ้าเฉพาะรถ อี วี เข้าซ่อมศูนย์เนี่ยนะฮะมีสัดส่วนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เอารถ อี วี ไปซ่อมอู่ทั่วไปเนี่ยมี สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ในส่วนของรถน้ำมันเนี่ยเอาเข้าซ่อมศูนย์เนี่ยนะฮะ มีแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อนี้กำลังบอกอะไรครับ หนึ่ง คือเทคโนโลยีของรถ อี วี เนี่ยฮะมันยังพัฒนาไม่สุดไม่เต็มเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอด สอง อุปกรณ์บางชิ้นส่วนอะไหล่บางอย่างเนี่ยนะครับยังจำเป็นต้องรอจากเมืองนอกซะด้วยซ้ำไปแม้ว่าจะเริ่มมีบางส่วนที่สามารถสั่งเข้ามาในสต็อกในประเทศไทยของแต่ละผู้ค้าแต่ละแบรนด์กันแล้วนะฮะดังนั้นข้อมูลชุดสุดท้ายถึงได้เห็นไงครับว่าการนำเอารถ อี วี เข้าไปซ่อมศูนย์เนี่ยมีสัดส่วนสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่กล้าซ่อมอู่นอกอู่ตาม อู่ตามทั่วๆไปเพราะว่าด้วยระบบอะไรต่างๆนะครับมันยังต้องมีการเรียนรู้มันยังทุกสิ่งทุกอย่างนี่ไม่นับรวมกรณีที่มีการนำเอารถน้ำมันเป็นรถดัดแปลงพลังงานไฟฟ้าแล้วก็เกิดอู่แบบสาธารณะทั่วๆไปนะฮะที่มีการดัดแปลงรถน้ำมันเป็นรถ อี วี นะครับดังนั้นทั้งหมดนี้ออกมาเป็นข่าวอย่างนี้และเป็นข้อมูลก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่าที่สุดแล้วเนี่ยนะครับต้นทุนหรือว่าค่าใช้จ่ายนะครับและการใช้เวลาหรือรอเวลาในการพัฒนาของรถยนต์ในแต่ละช่วงสมัยตามเทคโนโลยีนั้นขึ้นอยู่กับเรื่องต้นทุนขนาดการผลิตและตลาดของการใช้และการแข่งขันที่ชัดเจนเลยนะครับดังนั้นก็ฝากท่านผู้ชมข่าวนี้ไว้ด้วยนะฮะเพราะว่าอย่างน้อยก็น่าจะเป็นปัจจัยประกอบการตัดสินใจว่าเวลามีเงินหนึ่งล้านบาทขึ้นเนี่ยอันนี้ติ้งต่างนะฮะ ท่านผู้ชมจะเลือกซื้อรถประเภทไหน อี วี น้ำมันหรือไฮบริด